เสียง
เดี๋ยวไปอยู่
มานะครับวันนี้เรามาอยู่กับการฝึกเสียงเสียงกัน
ใช่ป่ะ
อยู่ไหนวะ
อยู่ล่างเลย มันยิงปืนทำที่อะไรไม่รู้
เอา
มาเลยมาต่อต่อกับเจ้าชาย
บ้าน
โอ้โห เฮ้ยอะไรมึงคุยอะไร โดนแกงขนาดนี้ยังไม่มีหวานไอ้ควาย แต่เราไม่เดินออกมาอะไรควาย มึงบอกควรที่จะเอาตัวไหน
ควยโด โดน
มึงเนี่ยโง่ไอ้ควาย ดูที่อะไรมึงไม่ดูอะไรเลยกูไม่ออกมาข้างหลังแล้วมึงเอาอะไรอ่ะ
แต่กับพันเจ็ดเลยดึงมีเหี้ยสิบทีโดนสองที่โดนทีเดียวควายจะสามอีกแล้วไอ้เหี้ย
โนโนไอ้สัตว์กูบอกแล้วว่า
แล้วยังไง
โอ้ย
อยู่บน
อ่ะอยู่บนกูยังได้สองวะแล้วกูทำอะไรได้ไอ้เหี้ย
คีย์บอร์ดช้าไอ้เหี้ยมึงดูพี่ กดไม้เลยขึ้นโง่ขึ้นบอกข้ารำคาญ
กูปรับหวานมึงอ่ะมึงเปล่า มึงไอ้ควาย กูยังหวานช่วยทีมได้ช่วยมึงอ่ะ
อ้าวเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กูบอกว่ากูอยู่บนอย่ายิง ถ้าลมไม่เยอะพอแล้ว
แต่โดนแก๊งก็ไม่มีหวานควายไอ้ควาย อย่างเงี้ยควายรู้จักปะ
ไปทางขวาแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่บนตัวเดียวข้างล่างไม่เอา ป้อมไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
พอบนป้อมแตกยากุระ
ล่าง
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ
มาบน
มึงไอ้โง่แหละมึงก็ยังไปอ่ะไม่มีหวานเดี๋ยวมึงก็ตายอีกไอ้ควาย
โอ้ยนะ อยู่ร้านเนี่ย อ่าเนี่ย
กลับละ พรุ่งนี้มา
น่าจะมานะ
มารู้ว่ามา
เล่นอื่นโดนก็ไม่วิ่งไงไอ้เหี้ยก็อยู่ที่เดิมติดเลนแข็งไอ้เหี้ยควายปะล่ะ
พี่ไปดู ไม่ได้
Double kill.
เข้าไปเลยก็หากินเห็น ให้ไปตาม
ตายแล้วก็คานด่าคนอื่นเขาอีกที่
บน โดดปะวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยมันเล็งรอกูเลยกูก็ตกใจ
ตายแล้วหัวร้อนควร
มันเกรียนอ่ะ
ควรมึงไอ้ควร
ขอให้กดไม้ไอ้เหี้ยทำไมไม่ที่บอร์ดชอบ เฮ้ยไม่ เหี้ย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย ไปไหนแล้ววะตอนนี้
ดู
หน้าป้อมเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
บนไม่มีบนปาระเบิดไปสองลูกแล้ว
มันก็อยู่ในสาย ไม่มีเลย
กูบอกแล้วเหี้ยรถแก๊งไปปักหวานสว่างก็ตายตายอย่างเงี้ย
เฮ้ยอยู่นี่ไง
ไอ้กูยังไม่ได้เล่นเลยไอ้เหี้ย
จะเป็นไง
กะโหลกกะลา
ทีมทีเดียวเงียบ
เนี่ยเขาเรียกโง่อย่างโง่
ปล่อยให้มันออกไปสักพักนึงก่อน ไปเลย แบงแบงไปเลย
ก็
เอาไม่ยอมขึ้นไปแล้ว
ไอ้เหี้ยก็เป็นโง่กว่าไอ้สัส
นี่ไง
เอาอะไอ้เหี้ยรังตกมึงอะไอ้นะครับ
รู้รู้ไงว่ามันจะกระโดดลงมาจึงไม่ยอมขึ้น
อ่ะโดน
รู้เป็นไงรู้
ไปดิไปไปไป
รู้ทันเหตุการณ์
มึงก็หัวร้อน
เออเวลาโปรแกรมแม่งบอกอะไรก็ไม่ค่อยฟัง
ตายข้างล่างมึงอะหัวร้อนกูไม่ได้หัวร้อน
สองบ้างแม่งทำตัวเลยงงๆ ฝึกอีกเยอะ
มันแค่ซ้อนมันไม่ได้ช้อนเลยเหี้ยอะไรว่าวะ
ยิงได้ก็ยิงดีอยู่แต่ต้องฝึกนะ
เห็นนะ
ไปยิงอะไรยิงไป
มึงไม่ต้องไปว่าเขาหรอกไอ้เหี้ย เล่นทำโอ้ยกูไม่ช่วยมึงหรอกกูจ่ายไอ้สัตว์มึงอย่ามาอ้างไอ้เหี้ยทำไม่ได้แต่ทำ
อย่าไปยิงกันมากกว่านะ
ว้าย สักทีเถอะไอ้เหี้ยสักทีเถอะ
Red team win.
ขอหายหาย
โคตรเกลียด
เปิดช่องให้คนอื่นเข้ามา
เหี้ยของจริงครับ
เอาเป็นพวกอีกแล้ว รู้ไหมว่า
เรื่องตัวเป็นภาระเหี้ย ตาย
รู้ไหมว่า
โอเคครับจบการฝึกเพียงเท่านี้ไปนะ
เขาลุมไม่ไง เออเล่นไม่ระวังมันไม่มีทอง